สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เจอกันตลาด ตอนเช้าตลาดนัดศรีบุญเรืองจ้า อากาศฝนตก งัวบ่ค่อยหลายปานใด
ซื้อวัวตัวนี้ไปบ้านเขาเนี่ย
ใส่เอื้อย
นั่นน่ะ130,000
อันตีแม่ลูก130,000ตินะ ของหนูก็130,000เหมือนกันเด้ เนี่ย130,000
เพิ่ม
จ้า แม่ลูก แล้วก็แม่ท้อง7 เดือนแล้วเนาะ
โอ้ยลูกมันนี่ใครเขาบอกอาดเนี่ย
130,000มาเตี้ย
130,000 7,000ของห้อง
แม่ลูกสาว หัวโล้นพร้อมเนาะ หัวโล้นธรรมชาติ
ลูกกับหัวโล้นธรรมชาติแม่หัวโล้นธรรมชาติ
หัวเป็นตาซื่อ <laughs> หัวเป็นตาซื่อแม่ลูก แม่ลูกตัวเมีย ราคาใดจ้ะ
ตัวใด
ตัวนี้
ตัวละ30,000 กว่า
30,000กว่า งัวงามหลายตัวอยู่ได้มื้อนี้เนาะ ผู้ใดมักงัวงาม แม่ลูกแสนกว่าก็หลายคม ว่าไว้130,000จ้ะ มันเป็นแม่ลูกแล้วก็แม่ท้องเด้ ใส่ของเจ้าอีนี่นี่ตัวนี้ของเจ้าตินี่ เนี่ย แม่ลูก ลูกแยกแล้วติ เหลือแม่มันเท่าไหร่อ้าย
40,000 กว่า 45,000บ่แย่
45,000มันเป็นเกินนั่นเนาะเป็นงัวติดโบสเนาะเป็นงัวโบส ใส่ของแม่
นี่ อันนี้ละ
ราคาใดเนี่ยแม่
อีนี่ห้อง46
46
แม่น
นี่เด้หันดากมานี่เด้
ตัวนี้บ่แม่น
โอ้อีสูงพี่ละติ
ที่สูงนี่70,000
อ๋อ
70,000 75
75
75 80ปลายแม่
ใส่แต่ตัวเด้อ
นี่แม่ลูกที่ไว้
โอ้แม่ลูกลูกซีไว้
จ้ะนั่นลูกมันกินนมเลย
80เท่าไหร่แม่
ห้อง85แต่แม่ก็ลดได้อยู่ดอก
นี่เด้ค่ะนะ
นะ อยากได้60,000ปลายๆเนี่ยนี่สาม พ่วงสามนี่
สามตัว
สามตัว
เป็นแม่ลูก
น้องมันอยู่กลางเออ เป็นว่าแม่นง้อแม่เบิดอยู่บ่ง้อแม่เบิด แม่ลูกพ่วงสาม
เท่าไหร่ก็แม่ลูก
แม่ลูกแต่ว่าสันห้องแต่มันนี่45ตัวละเศร้า
อืม
กว่าแต่ว่าสันเอาเบิดนี่แม่จะเอา60,000ปลายๆแน่นี่61,000 แม่ก็เอา
จ้ะ โอ้ลูกมันตัวแม่ตัวนั้นเนาะ
อันนั้นลูกมันนี่ใหญ่มันก็ใหญ่เอาดิ
โอ้ตัวแม่เบิด
เออแม่เบิด
ซุ้มนี่เลยค่ะนะ
ซุมนี่ของอันอานี่ของอาย่างอยู่ ซุมแม่นางของเรา
ราคาใดพ่อ
40 โลเนี่ย
ราคาใดจะเป็นแม่ลูกติ แม่ลูกเท่าไหร่พ่อ
แม่ลูก75
75
75อยากได้จักกัน40 50 โลน่ะ
งัวงามหนองบัวลำพู นายห้อยก็งามจ้ะ นี่นายห้อย นายห้อยวิวคนสวยเปิดหน้าจักหน่อยเนี่ย เปิดหน้าให้เบิ่งจักหน่อยนะ
ได้สุดเลย บดีบดี
เอาเปิดให้เบิ่งเนี่ย
ป้องกันโรคป้องกันโรค
นานหน่อยนึง <laughs>
งามบ่
ทีมจักจันแล้วมันทับตัวเขาคือตัวก็มี
มันทับได้จากเดือนแล้วพ่อ
รับเดือนวันที่6เท่าไหร่วันที่6
3 เดือนแล้วเนาะ
วันที่6 มกราบ่มกรากุมภามีนาเมษานี่
48
ครับ เบิ่งรูปร่างของโลกมันธรรมดานี่บ่ พอบ่พอหลายพอ
งัวซ้ำสร้าง <laughs> งัวน้องสร้าง สูงท่วมหัว60กว่าเอ้ย70กว่า ขึ้นแล้วเป็นสัตว์ แยกลูกไป
ขายนกอยู่ตัวเดียวลูกเรียน
ควายกับพ่อมีให้เลือกซื้ออยู่จ้ะ
คนเหรียญว่างามมาเบิ่งของห้างมันก็บ่ได้
ของแปลกก็มีเด้อพี่น้อง <laughs> ของแปลก ขายเบิดแล้วบ่พ่อ ควายจ้ะ ตลาดนัดศรีบุญเรือง สนใจก็มาเลือกซื้อเลือกเบิ่งกันได้เด้อจ้ะตลาดนัดศรีบุญเรืองเด้อ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า